บ่เว้าหยังดอก ให้ภาพมันบรรยายเอาโลด มันเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว มันเว้าเรื่องเก่า เลยบ่เว้า <laughs> นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึง เด้งดึง 4 โมงเช้าเขาต้องมาทุกวัน มีสาวแพรวพรรณตามมา ห่างๆ น้องสาวเขาหรือแฟนเคียงข้าง ท่าทาง สำอางสำรวย เจอหน้ากันคุยไม่นานแล้วไป ดูเหมือนเกรงใจคนตามมาด้วย บางทีซื้อทั้งนมทั้งกล้วย แล้วคนคนสวย เขาก็ช่วยถือไป อยากทราบว่าสาวคนนั้น เขาเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นใคร ถ้าเป็นแฟนฉันก็ขอโทษ แต่ถ้าเธอโสดฉันก็ดีใจ เพราะไม่ได้แย่งของรักใคร ให้เจ้าของเขาต้องหัวหมุน ก่อนจากกันเขายังหันมองตา เลือดสาวสู่ซาฉีดน้า จนอุ่น ใกล้เขาและใจเราว้าวุ่นเจ้าพระคุณ ขอให้โสดที่เธอ ขอให้โสดที่เธอ ก่อนจากกันเขายังหันมองตา เพื่อสาวสู่ซาฉีดน้า จนอุ่น ใกล้เขาแล้วจะเราว่าวุ่น เจ้าพระคุณ ขอให้โสดที่เธอ ขอให้โสดที่เธอ ปั่นอีกรอบหนึ่งค่ะ เคย ความรักพันผ่านดวงใจ ของเธอมาเปลี่ยนแปลงไป ดังดวงใจ จะขาดร้อนร้อน เธอลืมฉันลง ไม่มั่นคง